หม่าล่าทั่งขีดละ ยี่สิบเก้า บาทก็คงทั่วๆไปชาวบางแสนคงไม่ตื่นเต้นอะไร แต่ถ้าบอกว่าฟรี
แต่
refill เครื่องดื่มน้ำอัดลมละพอจะสนใจกันบ้างไหมร้านน้องใหม่ของแถบบางแสนเลยแต่สูตรนี่ส่งตรงจากจีนร้านขายแค่หม่าล่ามีแค่ต้มผัดยำ
เป็น ทั้ง
บอกเลยนะว่าเป็นสามเมนูที่อร่อยชนะเลิศไปเลย รู้อย่างนี้แล้วต้องรีบกด save แล้วตามต้องมาชูดเลยที่ร้านมิสเตอร์เป้าหม่าล่าทั่ง อย่างที่บอกเลยเครื่องดื่ม refill ที่นี่ฟรี และเป็นน้ำอัดลมด้วยนะเติมได้แบบไม่อั้น เอาจริงๆนะแค่ฟรีเครื่องดื่มนี่ก็คุ้มมากแล้วว่าแต่เดี๋ยวก่อนมาดูอาหารกันก่อนเขาเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีของให้เลือกกินเยอะมากจัดไปเลยสองตู้ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นผักสดต่างๆ ลูกชิ้นเส้นก็อยู่เรียงรายให้เลือกคีบกันแบบเต็มๆอ้อเราลืมบอกไปที่นี่เป็นร้านหม่าล่าชั่งขีดที่ขีดละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เด่นๆเลยเนื้อสัตว์ก็มีทั้งหมูสามชั้นหมูสันนอก มารูปแบบสไลด์น่ากิน แต่ทีเด็ดอยู่ที่เนื้อหมูไก่หมักคีบกันเลยอันนี้นุ่มและอร่อยจริงๆ นอกจากนี้ยังมีเนื้อและหมูพรีเมียมก็ขายถุงละ ยี่สิบเก้า บาทเอง ของที่ร้านจะมีแต่ตัวที่เขาคัดมาว่ากินกับหม่าล่าอร่อย และอย่างที่เราบอกร้านที่ขายแค่หม่าล่า ตัวที่เป็นซุปถึงแม้จะไม่มีให้เลือกแต่ยังสามารถเลือกความเผ็ดได้สามระดับ นอกจากนี้ยังมีตัวหม่าล่าผัดแห้งและยำแบบจีน และใหม่ล่าสุดเลยเป็นยำหม่าล่า เราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้เหมือนกัน อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบของร้านนี้เพราะเขาเป็นครัวเปิด โชว์ให้เห็นความสะอาดสะอ้านถูกสุขอนามัยหนึ่งอย่างที่ต้องชื่นชมของร้านนี้เลยคือการดูแลเรื่องกลิ่น คือไม่มีกลิ่นของสดฟุ้งอยู่ในร้านเลย ส่วนนี้เราชอบมากๆเพราะว่ากินเสร็จจะไม่มีกลิ่นติดตัวกลับบ้านไปด้วย แถมตอนนั่งกินก็เป็นห้องแอร์เย็นสบาย มาพาไปดูโซนน้ำจิ้มกันบ้าง base หลักๆของที่นี่จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มงาคือเด็ดมากรู้เลยว่าทำกันเอง มีความหอมนัวกลิ่นชัดเจน ซึ่งอยากได้รสชาติเพิ่มเติมแบบไหนก็ปรุงเองกันได้เลย ปรุงไม่เป็นเขาก็มีสูตรให้ดูตั้งสามสูตร อยากให้มาชิมน้ำจิ้มร้านนี้มากมันดีมากจริงๆ วันนี้ต้องกับพี่นัทมีโอกาสมาที่ร้านก็สั่งไปเลยทุกเมนูให้ทุกคนได้ดูกัน แน่นอนเราต้องเปิดด้วยซุปหม่าล่าทั่งเป็นหม่าล่าที่ปรับรสชาติเป็นสไตล์เกาหลี ที่นี่เขาใช้สูตรเดียวกับเกาหลีที่เขามี สามสิบ สาขา ตอนแรกคิดว่ารสชาติจะเลี่ยนแต่ไม่เลย รสชาติอร่อยมาก น้องมีความหอมความนัวจาก base ซุปที่เขาเคี่ยวมา และปรุงรสหม่าล่าเพิ่มทำให้รสชาติเข้มข้น ส่วนตัวเราคืออร่อยมากๆชนะเลิศไปเลย เลือกวัตถุดิบอะไรมาก็เข้ากัน ซุปคือไม่เลี่ยนเลยซดได้เรื่อยๆ และยิ่งกินเนื้อสัตว์ในชามคู่กับน้ำจิ้มอีกยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ ดีมากดีจริงๆ สมแล้วที่เขามีสาขาเยอะขนาดนี้ ส่วนเมนูนี้เป็นหม่าล่าเซียงกัว อันนี้เป็นแบบผัดแห้งสไตล์เสฉวน มีรสชาติที่เผ็ดร้อนชาหอมเครื่องเทศ จะเลือกเป็นเมนูเส้นหรือเนื้อสัตว์มากินกับข้าวสวยก็ได้ รสชาติคือเข้มข้นจัดจ้านนัวกลมกล่อม สั่งแบบนี้หนึ่งจานกินกับข้าวสวยคืออิ่มเลย บอกเลยนะใครได้ลองตัวนี้จะติดใจ ไปต่อกันที่เมนูใหม่ของเขากันเลย ตัวนี้คือหม่าล่าป้าหรือหม่าล่ายำ สีเขาไม่ได้ฉูดฉาดเหมือนทั่วไปที่เคยเห็น รสชาติจะหอมนัวถั่วกลมกล่อม แต่แอบมีความเผ็ดความชาขึ้นอยู่กับระดับที่เราเลือก ถ้ากลัวเลือกระดับความเผ็ดไม่ถูกเลือกเป็นเผ็ดน้อยไว้ก่อน เพราะถ้าอยากได้รสเผ็ดมากขึ้นสามารถไปปรุงที่ station ของน้ำจิ้มได้ แค่ใส่พริกหม่าล่าหรือรสชาติที่ชอบลงไป ถ้าใครเบื่อการกินหม่าล่าแบบเดิมๆเราแนะนำเป็นเมนูนี้เลย รสชาติจะเข้มข้นแต่ออกแนวสดชื่นกินแล้วไม่เลี่ยน ของกินอื่นๆก็มีประเภทยำ แต่เป็นยำแบบจีนที่มันนิดๆรสชาติกลมกล่อมหอมพริกเขามีให้เลือกทั้งยำแตงกวายำสาหร่ายยำฟองเต้าหู้และยำมันฝรั่งซอสอาจจะไม่ใช่รสชาติที่คุ้นชินแต่อร่อยเลย และขอ confirm อีกครั้งร้านนี้อร่อยจริงพี่นัทถึงกับยกถ้วยซดนอกจากนี้เขายังมีมุมโพลารอยด์ซึ่งที่ร้านเขาจะมีการถ่ายรูปให้ สามารถเขียนข้อความเพิ่มเติมลงไปในรูปและติดบอร์ดนี้ได้เลย แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดูน่ารักดี ยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านน้องใหม่ในบางแสนที่อยากให้ทุกคนมาลองมากๆหม่าล่าอร่อยวัตถุดิบสดใหม่แถมมี refill น้ำให้ฟรีพิกัดซอยจริญหลังตลาดวันนาปาเปิดปิดเวลาดีมาก สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืน รู้อย่างนี้แล้วก็กด save กดแชร์แท็กเพื่อนละมากันได้เลย